สวัสดีนะครับผู้ที่กลัวสัตว์เลื้อยคลานทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง นางงูพิษสตูดิโอ สื่อสลายตอนนี้ผมรู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากๆนะครับผมเป็นหนึ่งคนที่ทำเสียงงูได้เหมือนจริงที่สุดในโลกเนี่ยอันนี้เป็นเสียงงูของจริงนะเว้ย What the heck ไม่ใช่เสียงนี้แต่เป็นเสียงนี้ต่างหาก เสียงมึงเบาไปไหนวะ เอาละจริงๆคุณผู้ชมไม่จำเป็นที่ต้องฟังเสียงนี้ก็ได้นะครับมันเบาเกินไปแต่คุณผู้ชมสามารถฟังเสียงผมได้เว้ย เล่นแล้วว่าปัญญาอ่อนชิบหายเอาละคุณผู้ชมในวันนี้นะครับเราก็ผมอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Snakey งูอีโมจิเท่าที่ผมลองอ่านวิธีการเล่นดูนะครับเกมนี้คือมาแนว Piggy เลยเว้ยแต่เปลี่ยนจากหมูยักษ์กินคนกลายเป็นงูยักษ์แทนเหมาะสำหรับผู้ที่อยากจะละทิ้งความเป็นมนุษย์นะครับกลับกลายเป็นสัตว์เลื้อยคลานกลายเป็นสัตว์เลือดเย็นแทน พอว้าว guys เห็นไหมคุณผู้ชมทุกคนก็ผมต่างมองผมนะครับด้วยความหวาดกลัวใช่แล้วผมกลายเป็นงูที่แบบสมจริงที่สุดนะครับแล้วก็กลายเป็นงูที่น่ากลัวที่สุดในทศวรรษนี้คุณผู้ชมอย่าลืมที่จะกลัวผมด้วยนะเว้ยถ้าคุณผู้ชมไม่กลัวผมนะครับผมอาจจะ ไปบ้านคุณนะครับแล้วก็ใส่ชุดนี้ไปแล้วก็ไปจิกคอคุณตายในชีวิตจริงนี่อะไรเนี่ย chapter 1นี่เรากำลังเข้าด่านบ้านเหรอแล้วผมได้เล่นเป็นงูหรือเปล่าเฮ้ยมันมีหนังด้วยนะเว้ย
Wow.
ยัดเข้กำลังเดินเข้าบ้านเลยคุณผู้ชมอะ เกมดีนะเนี่ยแต่กูเป็นงูนะเว้ยดูดิกูเป็นงูฮะนั่นมันเสียงอะไรเนี่ย เสียงงู อย่างนั้นลองไปเช็คดูดีไหม ผมว่าเจ้าหมอนี่ตายครับคุณผู้ชม ดูว่ามันแม่งจะโดนงูฉกชุบ ว้าว เดี๋ยวมีเสียงด้วยนะ เรียบร้อยผมเจ้าหมอนั่นตายเนี่ยคุณผู้ชมโดนงูแดกเว้ยแล้วเกมนี้มันเล่นอะไรยังไงเนี่ยมีเหรียญให้กูเก็บด้วย เป็นเกมแนว Piggy เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องหาของมาไล่เปิดประตูนี่ครับเอาละเดี๋ยวมาดูก่อนว่าที่นี่นั้นมีของอะไรให้เราเก็บบ้างเนี่ยเห็นไหมมันมีกุญแจด้วยคุณผู้ชมมันมีกุญแจเว้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้องมีของที่ให้เราไปไล่เก็บแล้วก็ไล่เปิดประตูนะครับแต่ผมยังมองไม่เห็นงูเลยว่ะผมอยากจะรู้ว่ารูปร่างงูนั้นมันเป็นรูปร่างยังไง เฮ้ยนี่ไงเจอกุญแจละ
Hello guys, welcome to my Minecraft.
What <laughs> นี่มันงูภาษาอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่ไม่นะเพื่อนเรา no เพื่อนเราโดนงูรัดโอ้ตายเลยชิบหายแล้ว นี่มัน one shot เลยเหรอวะเจ้างูบ้า เพื่อนเราโดนงูกัดตายคุณผู้ชม so scary dude oh my god so spooky very spooky guys เอาละเราสามารถเปิดประตูอะไรตรงไหนได้บ้างวะ เฮ้ยมึงเปิดประตูดีๆเดี๋ยวเฮ้ย ชิบหายละมันต้องล่อตัวอะไรขึ้นมาแน่เลยตรงนี้มันใช้สีเขียวตรงนี้สีชมพูอะสีชมพูเปิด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 เอาละตรงนี้มีสีเขียวให้กูเก็บ มันมีเสียงแบบ sound effect ตุงแฉตุงแฉด้วยนะ โอเคโอเคเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ อ๋อตรงนี้มีสีฟ้า เปิดวัดงูมันอยู่ตรงนี้ชิบหายแล้ว งูมันล่วงลงมาได้ไหมวะผมไม่รู้อ่ะ แต่ผมต้องตามเจ้าหมอนี่นะครับเหมือนเจ้าหมอนี่มันรู้ทาง โอ้ชิบหายแล้วสีชมพูมันอยู่ข้างบนหรือเปล่า ใช่ไหมสีชมพูมันอยู่ข้างบนแต่กูเอาสีเขียวมาเอาล่ะคุณผู้ชมผมคิดว่าเราจะเป็นที่ต้องตามเขาไปนะครับโอเคมันไปละ เร็วๆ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 ขึ้นไปข้างบนเพื่อน ระวังเสียงเพลงตุงแช่ด้วย อย่างนี้นี่ผมจะเล่นผ่านตั้งแต่รอบแรกเลยเปล่า ไหนก็แล้วเสียงเพลงตุงแช่ มาตรงนี้เก็บเหรียญเก็บไม่ได้กระเป๋ามึงเต็มแค่10เหรียญเนี่ย <laughs> มันหมายความว่าไงอ่ะห้ามเก็บเกิน10เหรียญ basement โอเค เข้าไปข้างในเลย โอเคมี TNT ด้วยว่ะเพื่อนเราเก็บ TNT อ่ะแล้วกูเก็บอะไรไปได้บ้างเก็บอะไรไม่ได้เลย คุณผู้ชม TNT ต้องระเบิดป้ายตรงนี้หรือเปล่า No exit ไม่ใช่ไปไหนเพื่อนรอก่อน มันจุด TNT ตรงไหน ถ้าเกิดผมเนี่ยครับเป็นฝ่ายเล่นเป็นงูเว้ยผมจะฆ่าเจ้าหมอนี่ก่อนคุณผู้ชมเชื่อผมมันโคตรเก่ง speedrun ได้ระเบิดวางไว้ตรงหินนะครับโอ้โห ต้องใช้ค้อนตัดตรงนี้แล้วก็หากุญแจสีขาวโอ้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 ตรงนั้นมีไฟ นี่นั่นไงมาละคุณผู้ชมมาละ งูจุด PNG นะครับแล้วมีเสียงตึงตึงตึง jump scare พี่เพื่อนนายไปหาค้อนมาให้ฉันก่อนค้อนอยู่ไหนนี่มันลำกำลังลำงูอยู่คุณผู้ชมคุณผู้ชมเอาปี่มาเป่าเร็วปิ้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 วพี่มึงเอาปี่มาเป่าเร็วไม่เข้าใจจริงๆแต่ว่ามันต้องมีคนไปหาค้อนนะครับ ซึ่งค้อนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเว้ย มันอยู่ข้างบนตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนเราก็ผมมันไปเก็บกุญแจสีชมพูเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันต้องทิ้งค้อนเอาไว้นึกออกปะ นี่มันกุญแจสีขาวโอเคอยู่ตรงนี้ แล้วค้อนอยู่ไหน นี่ไงเจอค้อนละ แล้วทำไมกลายเป็นกูทำทุกอย่างเลยวะ เพื่อนไปเอากุญแจสีขาว กุญแจสีขาวตรงนู้น yes please yes กูผ่านแล้วอย่างงี้ wow guys speed run นะ speed run โคตรเก่ง เดี๋ยว มันมีงูที่ไหนไปเฝ้าอยู่ตรงนั้นวะคุณผู้ชมดูมันโคตรทุเรศ งูมันไปเฝ้าหน้าประตู ดูกูเป่าปีหรอกคุณผู้ชมดูดิมันโคตรทุเรศอะแต่ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดเวลาตรงนี้หมดนะครับ จะถือว่างูนั้นเป็นฝ่ายแพ้เว้ย แล้วก็ฮ่าฮ่า get noob loser ฮ่าฮ่าผมว่านี่เป็นข้อเสียนะครับ ที่เขาออกแบบมาให้ทางออกมีแค่ทางเดียว นึกออกปะเนี่ยแคมป์ spawn อยู่ตรงนี้ มึงแคมป์ไม่ให้ออก ไม่ให้ออกพี่มึง
A few minutes later.
เอาล่ะคุณผู้ชมเจ้าหมอนั่นเป็นงูเฝ้าศาลจนวินาทีสุดท้ายนะครับ และสุดท้ายครับผมมันหมดเวลานะครับเขาแพ้เว้ยแต่เวลาเขาแพ้ครับผมเขายังมีสีหน้าอันแสนสดใส คอยบ่งบอกกับเราว่าเขานั้นยังโอเคอยู่ ถึงแม้ว่าในใจเขานั้นจะไม่โอเคเท่าไหร่ Oh my god guys เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้ผมได้ทำการ speedrun แบบเงียบๆนะครับ มันมีแค่ตัวผมกับ noob อีกคนนึงเว้ยที่กำลังช่วยงานกันอยู่เนี่ยเจ้าหมอนี่นะครับ เอาละคิดว่าอีกไม่นานเราน่าจะผ่านหรือเปล่า ถ้าเกิดเจ้า งูมันไม่ออกเกมนะครับ เพราะว่าผมเล่นมาประมาณ 2-3 รอบแล้วงูแม่งออกเกมตลอดเลย <coughs> มันทำให้ผมนั้นจบเกมไม่ได้เว้ย เปลี่ยนเป็น TNT โอเค จำเอาไว้คุณผู้ชมครับ เปลี่ยนเป็น TNT เอา TNT ไปวางไว้ตรงนี้ เสร็จปุ๊บเปลี่ยนเป็นขวานทันที เกมนี้เจ้างูตัวนั้นไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยเขาเอากุญแจสีเงินมาเว้ย ไปเปิดตรงนู้นไปเปิดตรงนู้น ไม่ไปเปิดตรงนู้น Stop ไปเปิดตรงนู้น Oh my god แล้วอย่างนี้กูจะผ่านได้ยังไง You guys come on Oh my god โอเค ได้อยู่นะครับ เพื่อนเราแม่งมันถือกุญแจสีเงินเว้ย แม่งเห็นคาตากูเลย
A few minutes later.
เฮ้ย เจ้าหมอนั้นมันเปิดประตูออกไปแล้ว แล้วมันไม่บอกผมแม้แต่คำเดียว มันแย่งชัยชนะของผมไป จุบบ้านั่น โอเค ว้าว นี่มันเกือบไปแล้วนะ แล้วกูกลายเป็นงูแล้วกูนั่งรถกับคนเนี่ยนะคุณผู้ชม เวทวัด เป็นฉากจบที่แปลกๆอยู่นะ เจ้าหมอนี่แม่งเอาตัวรอดคนเดียวเลยเว้ย ถึงแม้ว่าเขาจะ speedrun เก่งนะครับ แต่มันเอาตัวรอดคนเดียวเลย มันทิ้งกูให้กูเกือบตายยกกูฉกมันฉกแม่งฉก Oh my god guys look at that เราสามารถ boost ค่าความเป็นงูได้เว้ย แค่ 18% เองเหรอทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะ ผมอยากจะ boost สักหลายๆรอบนะครับ 25% ที่จะได้เป็นงูไม่อยากได้เยอะๆหน่อย แม่งโคตรแพงอะคุณผู้ชม 30% ที่จะได้เป็นงูนะครับ boost โอกาสการเป็นงูอะนั่นหมายความว่าทอยเหรียญกี่ครั้งวะทอยเหรียญประมาณ3รอบโอกาสที่จะได้เป็นงูอยู่1รอบ 40% ถ้าเกิดผมไม่ได้เป็นงูนี่ผมจะเสียใจมากๆเลยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเอ้ยโอกาสของกูแม่งลดไป7หมายความว่าไง หมายความว่าผมน่าจะได้เล่นเป็นงูแล้วหรือเปล่า เพราะโอกาสของผมแม่งลดลงไปเหลือ7แล้วกูทำอะไรเนี่ยกูดมผมคุณผู้หญิงคนนี้ <laughs> หรือกูงับหัวเขาอยู่เนี่ยนั่นมันเสียงอะไรเนี่ย เดี๋ยวฉันจะต้องไปดูเองหรือเปล่าใช่ผมต้องไปดูเองแล้ว <laughs> กูได้เป็นงูอะ <laughs> กูได้เป็นงูอะ ดู ท่าตายน่าสงสารคุณผู้ชม ว้าวเดือดดูนี่งูระดับ EPIC แม่งอย่างนี้ดิถึงจะดูน่ากลัวคุณผู้ชมไม่ใช่แบบเอางูหัวคนห่วยๆออกมาแล้วแบบกูเห็นแล้วกูอยากตายนะครับมันมีกับดักด้วยเหรอวะกด Q เพื่อเป็นการวางกับดักโอเค ต้องรอ30วิโอเคงูมาแล้วเจีย เรียบร้อยมึงตายแน่เจีย โอ้โห first blood โคตรง่าย อร่อยมากตัวต่อไปเบคอนนะเบคอน เบคอนดิเบคอนเดี๋ยวมันวางกับดักได้ไหมเอ่ย Q กด Q กด Q วางกับดักไม่ได้คุณผู้ชมเกมนี้ไม่มีกับดัก What do you mean เอาล่ะเราจะฆ่าเบคอนดีกว่าเอ้ยฉกฉกฉกเลยอย่างงี้ทำไมมันฉกไม่ได้ว่าเขาแม่งวิ่งโคตรเร็วเลยคุณผู้ชม Oh my god
Bye, have a great time.
dude ยังอย่าเพิ่งหนี พวกแกนั้นเก่งดีนักใช่ไหมฮะ พวกแกเก่งดีนักใช่ไหมคุณผู้หญิง กัดแกแม่งเลยฮะ เก่งนักเลย กุญแจสีฟ้า เรียบร้อยคุณผู้ชม GG นะครับ กุญแจสีฟ้าหายไปเฮ้ยฉันเห็นแกนะฉันเห็นฉันเห็นฉันเห็นอย่าพึ่ง แกคิดเหรอ ว่าฉันจะมาทางนี้แต่ฉันจะมาทางนี้ต่างหากแกโดนดักแล้ว แกไม่มีสิทธิ์ ที่จะเอาชีวิตรอดเจ้าหมอนั่นค้างไปแล้วคุณผู้ชมครับเบคอนเหรอฮะกูหาตัวมึงมานานมากกลายเป็นเบคอนไปซะ เรียบร้อย คราวนี้เหลือคุณผู้หญิงคนนั้นคนเดียวนะครับ การเล่นเป็นงูไม่ง่ายมากกว่าที่กูคิดกูบอกเลย ว้าวคุณผู้หญิงว้าวแม่งค้างแม่งค้างดูค้างค้าง <laughs> มันง่ายจังวะ หมดแล้วเนี่ยงูแม่งแดกหมดเลย โอ้เพียววะแล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเกมนี้นะครับลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมดูหน่อยแล้วกันสนุกดีคุณผู้ชมลองมาเล่นดูแล้วกันเพลินๆเนาะ